มาค่ะพี่ มีใครชอบกินหน่อไม้บ้างคะ วันนี้ลุงซื้อหน่อไม้ที่ต้มแล้วมาฝาก ก็เลยจะนำมาแกงหน่อไม้ แกงเผ็ดใส่เนื้อแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าหอมๆ เลย หน่อไม้นี่ทำได้หลายเมนูมากๆ เลย ไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอด วันนี้ลุงก็มาช่วยเด็ดใบยี่หร่า หลังจากที่เด็ดใบยี่หร่าแล้วทุบหน่อไม้ขูดเป็นเส้นๆ มาหั่นเนื้อกันต่อเลยค่ะ วันนี้ซื้อเนื้อมาจากตลาดนะคะ ก็เป็นเนื้อติดมันสักหน่อยนึง ถ้าเป็นเนื้อส่วนติดมันจะทำให้แกงของเราเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น ใส่น้ำมันลงไปในกระทะสักนิดนึง ตามด้วยพริกแกงค่ะ ผัดพริกแกงกับน้ำมันจนหอม จนกลิ่นของพริกแกงเนี่ยขึ้นเตะจมูกเลย หลังจากนั้นใส่เนื้อตามลงไปผัด ผัดเนื้อกับพริกแกงให้เนื้อสุก ตามด้วยหน่อไม้ ก็ผัดเข้ากันจนเครื่องทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีแล้ว แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ปรุงรสด้วยน้ำปลากับผงชูรส ปรุงรสด้วยน้ำปลาและผงชูรสแค่นี้ค่ะ ก่อนที่จะใส่น้ำปลาก็ชิมน้ำแกงสักหน่อยว่าเค็มมากไหม เพราะว่าพริกแกงบางเจ้าเขาจะใส่เกลือมาเยอะ ปิดฝา เพื่อที่จะให้หน่อไม้สุกมากขึ้น พอน้ำแกงเริ่มแห้งไปแล้ว คราวนี้แกงของเราก็จะมีรสชาติเข้มข้นมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ใบยี่หร่าตามได้เลย ใบยี่หร่านี่ก็จะมาหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ สักหน่อย เสร็จแล้วค่ะ มีพี่ๆ น้องๆ เคยถามนะคะว่าพริกแกงเมืองกาญจน์ทำไมถึงอร่อยจัง เคยมากินแล้วติดใจ พริกแกงเมืองกาญจน์เขาจะทำถึงเครื่องมากๆ เลยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ